จุดนี้คือจุดที่สะพานถล่มก่อนหน้านี้ ตอนนี้แก้ไขแล้วครับ แก้ไขเรียบร้อยครับพี่น้อง รื้อออกเบิดแล้วครับ พร้อมที่จะสร้างต่อครับ สะพานข้ามแยกลาดกระบัง อัมพรสว่างแดนดินครับพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศครับ จุดเริ่มต้นการก่อสร้างสะพานข้ามแยกลาดกระบัง จุดเริ่มต้นทางขึ้นทางลงครับ อยู่ที่การประปาลาดกระบัง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรสว่างแดนดินครับ ขอบคุณครับทุกกำลังใจที่มอบให้อัมพรสว่างแดนดินมาโดยตลอด เมื่อนี้อัมพรสว่างแดนดินพาพี่น้อง เกาะติดครับ การก่อสร้าง สะพานข้ามแยกลาดกระบังพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่ คลองหัวตะเข้ มุ่งหน้าไป หลวงแพ่งครับพี่น้อง บรรยากาศล่าสุดครับ เดือนธันวาครับ จะสิ้นปีแล้วว่าการก่อสร้างเพิ่นฮอดไสแล้วพี่น้อง สะพานข้ามแยกลาดกระบัง เอาเช่นเคยครับกำลังใจมอบให้อัมพรสว่างแดนดิน คอมเมนต์พูดคุยกันครับพี่น้อง อัปเดตการก่อสร้างล่าสุดครับสะพานข้ามแยกลาดกระบัง ตอนนี้ผมมุ่งหน้าไปหลวงแพ่งครับพี่น้องจะพาพี่น้องเบิ่ง จุดเริ่มต้นกับจุดขึ้นลงสิ้นสุดอยู่หม่องไหนครับพี่น้อง มุ่งหน้าหลวงแพ่ง ก็ สร้างเรื่อยๆครับต่อหม้อขึ้นได้หลายแล้วพี่น้อง เสาต่อหม้อ ลงมันอยู่ การประปาลาดกระบัง เบิ่งบรรยากาศกันต่อครับพี่น้อง ตอนนี้ผมมุ่งหน้าจากทางขึ้นทางลงครับ อยู่การประปาลาดกระบัง ผมจะมุ่งหน้าไป โต สำนักงานเขตลาดกระบังครับ ผ่านสามแยกศรีวลีน้อย มุ่งหน้าครับเลยทางเข้าสุวรรณภูมิไปอีกครับพี่น้อง สิ้นสุดสองฝั่ง การก่อสร้าง สะพานข้ามแยกลาดกระบัง พาพี่น้องเบิ่งครับอัปเดตครับเดือนธันวาแล้วพี่น้อง ธันวาคมแล้ว ส่วนฟุตบาทครับมันก็เริ่ม ขยายครับพี่น้อง ขยายฟุตบาท พื้นสะพานเพิ่นก็ขึ้นได้หลายแล้วครับพี่น้อง พื้นสะพาน เลยจากจุดที่ถล่มครับพี่น้อง เอากลับไปเบิ่งกันต่อครับ มาอัปเดตครับการก่อสร้างสะพานข้ามแยกลาดกระบังครับ สิ้นสุดของสองโครงการทั้งไปและกลับ ตอนนี้ผมมุ่งหน้าไป สำนักงานเขตลาดกระบังครับ ในแนวถนนลาดกระบัง คลองหัวตะเข้ คลองหัวตะเข้พี่น้อง คลองหัวตะเข้ก็สิสร้างยากแล้วนะครับ เพิ่น ตม.เพิ่นอยู่เกาะกลางพอดี ตม.อยู่ตรงเกาะกลาง การจราจรก็สบายๆ ครับ ติดๆ ด้านหน้า เพราะว่าตรงหน้าจะเป็นสามแยก เลี้ยวซ้ายครับ ถนนศรีวลีน้อย ล่าสุดครับพี่น้อง เดือนธันวา จะปีใหม่แล้ว มาเบิ่งความคืบหน้าครับ สะพานข้ามแยกลาดกระบัง เดือนธันวาคมแล้ว อ๋อ พี่ใหญ่เพิ่นสิเลี้ยวซ้ายครับพี่น้อง โอ้ย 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 ศรีวลีน้อย โรงพยาบาลลาดกระบัง พร้อมกับสำนักงานเขตลาดกระบัง อยู่ที่เดียวกัน ถ้าเป็นช่วงเช้านี่ติดขนาดนี้พี่น้อง เพราะว่าการจราจรเหลือสองช่อง แคบๆ ครับพี่น้อง ก็สิติดเป็นระยะเป็นระยะครับ ช่วงสบายก็สบายครับ เลี่ยงการจราจรพี่น้อง ตะกี้สะพานนี่สูงนะครับ เดี๋ยวแต่ว่าเพิ่นทุบออกครับ รื้อออกให้เหลือต่ำที่สุดนะพี่น้อง เพื่อมันจะได้สร้างตอม่อได้นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่สนามบินสุวรรณภูมิครับ สุวรรณภูมิแอร์พอร์ต อินเตอร์เนชั่นแนล ถึงแล้วครับ จุดสิ้นสุดการก่อสร้าง สะพานข้ามแยกลาดกระบัง ท้ายคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เป็นกำลังใจให้กับอัมพร สว่างแดนดิน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ